Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
เกมเมอร์ไม่ใช่ แมน กับสวัสดีผมเกม mankung TV ด้วยครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอา เอาชีวิตรอดกันนะครับวันนี้ก็จะมาสร้างฟาร์มวัวนะครับสร้างฟาร์มดิไม่ใช่ฟาร์มฟาร์มวัว วัวตายแล้ว มืดนะครับวัวตายอ่ะขอขอหยุดเวลาชั่วคราว โอเคนะครับเช้าแล้วนะครับ อ๋อก็จะคราฟอะไรดีเนี่ยเอาลืม อืมเอาตัดไม้ก่อนแล้วกันโอเคนะครับโหโคตรพอไม่เหล็ก แหลกที่สุดเลย จำได้ไหมครับ อันนี้ไงบ่อ creeper ผมโคตรเกลียดอะ เนาะ ยอดเดินลงน้ำซะเลย จะกลายเป็น creeper สอง ลื่นเกิน หน้าจอ ครับ ถ้าใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆก็ ก็ คลิปก็มันก็จะเด้งนะครับ โอเคได้ละ วิ่ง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 ไป โอเค เราลืมไปว่า ชาติก่อนเราเผาเลยนะ ไม่ใช่ คลิปก่อนเราเผาเลยนะลืม ปิ้งอ๋อกระจก เราจะมาทำเป็น บานกระจกนะครับ ขุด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 ไป โอเค ขึ้นไปเลย ให้มันดีกว่าเดิมก็เอาอันนี้มา โอเค ขึ้นสะดวกสะดวกหน่อย ไม่ต้องขึ้นแบบนี้ เอา ลื่น ปฏิโหปฏิทัง โอเค แล้วก็เข้าไปในนี้ แล้วก็คาบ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  วันนี้เราก็จะไปทำมันกันนะครับ จะพูดเสียงนี้ทำไมเนี่ย อ่าคาบสติ๊กมา คาบพัวสักสองอัน คาบดิคาบดิ มีอะไรคล้ายหมดอ่ะ โอเคนะครับ อืมสองสามคูณสามยากเกินไป วันนี้เราจะมาล่าแกะนะครับเพราะตอนเริ่มเปิดคลิปมานั้นผมเจอแกะ แมนก็ ผมเจอพ่อค้า พ่อค้าขายเหล้าไม่ใช่ ยังไง แกะนะครับ อือหืออือหืออือหือ ทุกคนเนี่ย พระเจ้ายังบอกว่าว่าความเด็กอาจารย์น่ะ บอกเลย อืม ตีไป ให้เจอไก่นะครับ เจอไก่ เจอไก่ โอเค ลื่น ลื่นไปเลย เราต้องการแกะอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำเตียงนอนได้ แล้วไก่มันเยอะจังเลย เออ ขอทำเตียงนอนก่อนนะครับ แล้วค่อย แล้วค่อยทำฟาร์มนะครับ อืม โดดไป อืม โอเคนะครับ มีอะไรสักอย่าง แบ่ง เอา โอเคนะครับ ผมจะขอไปหา แกะสักตัวนึงก่อนครับ แล้วค่อย ก็ลืมไปนะครับ ว่าผม ท้าที่แล้วลืม กดนี่นะครับ เข้ามานี่ เข้า เออ เอ๊ะ อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ สต็อกครับ เราก็จะเป็นพิกัด โห คำทีเดียวนี่มาเลย โห สามตัวรวด แกะอยากให้เราโดน แกะอยากโดนฆ่า บอกเนี่ย ไป ฆ่ามัน ฆ่ามัน อืม ขนน่าจะพอแหละ ต่อไปก็เอาเป็น ที่ขึ้นอ่ะ มีหรอก มีหรอก มีอะไรครับ ดาบจะพังเขาตอนนี้แหละ โอ้ เลเวลฟรี โอเคครับ โอเค มาละ มาละ เป็นบลูเลื่อนบลู โอเค โดดข้าม โดดมา ครับ เตียง บู สกายวี บลู โอเค ครับ โดด เราก็เป็นบ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มันยากกว่าเดิมนะ โอเค ควรเราออกพังแล้ว เอาดาบตัดนี่แหละ มีเลยมาก ตอนกลางคืนเราก็จะได้นอนได้นะครับ ผมไม่อยากเสียเวลามา จะเอาอันนั้น จะเอานั้นขุดทำไมเมื่อกี้เนี่ย ขุดเสร็จเปิดกล่อง สุดยอด เมื่อกี้มีอะไรนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมา โอเคนะครับ มาแล้วมาแล้ว อืมเอาอะไรต่อ ฝาก ฝาก ฝากเนื้อไว้ ฝาก หลังไมค์ผมไปนั้นมานะครับ ไปฆ่าซอมบี้มาสักหน่อหนึ่ง สักหนึ่งถึงสองตัวครับแล้วค่อยนั้น โอเค อยากรู้ไหมครับแร่นี้ว่าทำอะไร เดี๋ยวตอน part สี่ part ห้าเดี๋ยวอนาคตก่อนแล้วค่อยคนจะรู้นะครับ โอเค เฉลยให้ก็ได้ คุณดูด้วยกันนะครับ จำมาเป็นมอสนะครับ ไม่รู้จะทำได้ไหม Give at P อะไรเนี่ย เอาลืม ตายละ อ่ะ ผมเฉลยให้ก็ได้ เข้ามาตัวลูกงงนี่ แล้วคุณจะรู้ นี่ไงครับ มันคือคาตานะ มันเป็นมอสนะครับ ถ้าใครอยากได้ เมื่อกี้ฟ้าผ่า ตกใจ นี่ครับ มันเป็น อันนี้คือคาตานะรุ่นสุดท้ายนะครับ เนี่ย บอกเลย ที่จริงผมจะทำอันนี้แหละ เป็นดาบคู่กับไม้ แต่มันใช้อะไรไม่รู้นะครับ เอาไว้เอาไว้ครับอะ มันชื่ออะไรเนี่ย อ่า ขอลงดูก่อนครับ แล้วค่อยปึ๊บ โอ้โหตายอ่ะ ช่างมันครับ ค่อย ค่อยนั่นเนาะ โอเค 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 นอน หลับยังเนี่ย หลับได้ไหม โอเค หลับได้นะครับ ขอเวลาสักครู่นึงนะครับ <coughs> ถ้ามีเสียงอะไรเข้ามาก็ขออภัยไว้ณที่ดีด้วยนะครับ พอดีมัน ชะแมง เข้ามาตรงนี้ เราจะทำเสียงอย่างนี้ทำ อะไร โอเคนะครับ ฐานมา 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 เป็นเชื้อเพลิง เอานี้มาครับ ผมจะทำถังน้ำ ถ้า ไม่มีการเสียเวลาก็ขอดีๆแล้ว โอเคนะครับ เสร็จละ เราก็จะมาคราฟถังน้ำกัน ถังน้ำนี่ง่ายๆ ถ้าคนที่คราฟก็กดเข้าไปตรงนี้เลย มันก็จะได้นะครับ เอ่อ ทำอันนี้ไว้ดันดี ก่อนอื่น ไปหาหาก่อน ก็หาก่อนนะครับ หากับหาเนี่ยเนี่ย อยู่ด้านบนเลย มึงบ้าเลยเนี่ย ฮ่า ทาวริ่งนะครับ ทาวริ่ง ฮ่า โอ้ยเป็นของแพงนั่งเลยมึงซื้อแล้วเดือดบาย ก่อนอื่น หนังครับหนัง อืม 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 ธุรกรรมนะครับ ธุรกรรม แล้วก็จะได้เชือกฟรีนะครับ ปล่อยให้ให้พ่อค้ามันอยู่ตรงนี้แหละ มีอะไรมาก ครับแล้วโอ้ย โอเค ตักน้ำไปนะครับ ถ้า รู้สึกมันแหลกๆก็ขออภัยเลยครับ พอดีโหลด TikTok ไปเยอะนิดหน่อย แล้วก็โหลดคลิป แหลกจนว่าเล่นเลยเนาะ คนอะไร คลิปไว้เลย โอเค โอ้ยจะเสร็จ ไหลไป ผมว่าทำน้ำ infinity ว่ะ ก่อนอื่น ทำหม้อน้ำนี้แหละ ชั่วคราว ชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว ชั่วคราวตรงนี้ก็อยู่อีกนาน โอเค เดี๋ยวเอาน้ำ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  โอเค วิ่งมา ใส่ ขอบนะครับ แล้วมันจะได้น้ำ infinity ถ้าใครคงเล่น Minecraft แต่เก่ามันก็รู้เองนะครับ แหลก แหลกแล้วไง แหลกแล้วไง นี่ครับ แล้วก็ตักตรงกลางเนี่ย มันได้ infinity ขี้ค้าน โอเค ไปต่อ โอ้โห การแหลก ผมรู้สึกหิว อยากกินอะไรบางอย่าง ขอบได้แล้ว เฮ้ขอบขอบก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาวางตรงกลาง โอเค มาใส่ตรงนี้ปึ๊บ โอ้เจริญพรเยิม ถ้าเรามีเซตผมจะ part หน้าผมจะมาเลี้ยงนั้นนะครับ เลี้ยงสัตว์กัน ก่อนอื่นก็ วัวดินกัน นิดเดียวก็พอมั้ง ไม่ได้เอาอะไรมาก เราค้ามาเพื่อสองอันเพื่อ อ่าโอเค นี่ครับใส่ไป ใส่ไป เจ้าอะไรอีกดี โอเคน่าจะครบ แล้วระหว่างนี้ผมก็จะไปเอาซีดนะครับ การแหลกเป็นขั้นสุดยอด แอปเปิลมาแอปเปิล มานะครับ แล้วก็เด็ก ไล่หาต้นหญ้าสูงๆนี่แหละ มันมีโอกาส drop seed โอ้นี่ไง ทุบไม่นานนะครับแล้วก็ drop drop มาหนึ่งละ สองอันนี้ซ้ำ โอเคสองอันนี้แหละก็คุ้มแล้ว อัดนานไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวเครื่องมันค้างนะครับ โอเค งมหาอ่าได้สามซีดละโอเค โหเดินโคตรมั่วอย่างได้บอกเลย โอเคนะครับ โอเค ขอปรับปรุงสักครู่นะครับ ก็คลิปนี้เป็นเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ mankung TV นะครับ บาย บาย วู้ บายนะครับสวัสดีครับ